สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ปลัดมหาดไทยแจ้งข่าวภรรยาติดโควิด หลังเตรียมบินร่วมประชุม COP 26 วันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว แจ้งข่าวภรรยาติดโควิด-19 โดยมีเนื้อหาระบุว่า เรียนทุกท่านที่เคารพ 1 คุณวันดีภรรยาผมได้ไปตรวจหาเชื้อโควิด-19 ทางห้องแลบของโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทเมื่อวานนี้ เพื่อใช้ผลสำหรับบินไปร่วมประชุม COP 26 ที่กลาสโกว์ได้รับทราบผลทางโทรศัพท์เมื่อเช้านี้ว่ามีผลเป็นบวกติดเชื้อโควิด-19 นายสุทธิพงษ์ระบุต่อว่า 2 ผมเป็นบุคคลใกล้ชิดมากกำลังเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลอยู่ จึงขอเรียนมาเพื่อโปรดทราบและขออภัยที่คงทำให้ท่านที่ได้พบเจอต้องลำบากในการเฝ้าระวังตัวท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณครับ